ข่าวด่วนครับทุกคน ห้องเสื้อพจน์ดีไซน์ เผยรูปชุดใหม่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อุ้มอิ้มเอารูปภาพให้ทุกคนได้ขึ้นชมตรงนี้เลยครับ สวยไหมครับทุกคนเป็นชุดสีส้มนะครับ เรียกได้ว่าช่างพจน์เนี่ยก็เผยครับว่าทางด้านแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้สั่งทำชุดเนี่ยหลายชุดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวก็เปิดเผยออกมาเรื่อยๆ และชุดแรกของอีหลาน้อยของเราที่เสร็จนั่นก็คือชุดนี้เลยครับ ด้วยพลังรักของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับครับทุกคน ถ้าพูดในเรื่องชุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเรียกได้ว่าเนาะ หลายคนบอกว่าไม่อยากให้อุ๋งอิ๋งใส่ชุดซ้ำบ่อยๆ ใช่ไหมครับทุกคน เนื่องจากว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์นี้ต้องบอกว่าแต่ละวันแต่ละงานเนี่ยหลายคนก็อยากเห็นลุคน้องเปลี่ยนไปในแต่ละวันใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยการมอบชุดส่งต่อชุดให้กับศิลปินในวง หรือว่ารุ่นน้องในวงเนี่ยอุ้มอิ้มคิดว่าเป็นเรื่องปกติมากๆครับทุกคนในวงการบันเทิงเนาะไม่ว่าจะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่วงการดาราวงการศิลปินเนี่ยเขาก็ส่งต่อชุดให้กันทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ยิ่งเป็นชุดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ้มอิ้มคิดว่ามีแต่คนอยากได้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นชุดในตำนานทั้งนั้นเลยอะครับทุกคนมีอยู่หนหนึ่งครับที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย น้องได้มอบชุดให้กับรุ่นน้องเนาะแล้วเกิดดราม่าในแอปพลิเคชัน TikTok บอกว่าชุดทำไมแบบใส่เบื่อแล้วก็ส่งต่อให้คนอื่น อันนี้อุ้มอิ้มมองว่า ไม่สมควรไปคอมเมนต์อย่างนั้นนะครับ กับดราม่าที่เกิดขึ้นเนาะซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องชุดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดที่แฟนคลับส่งให้เนี่ยไปดูเลยนะครับ คนที่ส่งมาให้น้องในแต่ละครั้งเนี่ยบางที 3-4 ชุด 4-5 ชุด ทีเนี้ยพอใส่ปุ๊บใช่ไหมครับ FC แฟนคลับก็จะเรียกร้องอีกว่าเออไม่อยากให้อุ๋งอิ๋งใส่ชุดซ้ำเอาความคิดหลักๆ อย่างอุ้มอิ้มเองเนาะอุ้มอิ้มก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือน FC แฟนคลับเลยว่าอยากให้อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนลุคเรื่อยๆ ตลอดเนาะทุกคนแบบสมฐานะซูเปอร์สตาร์อะไรแบบนี้ครับทุกคนเราก็จะอยากเห็นชุดที่แบบเซอร์ไพรส์ในแต่ละวันอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะทรงผมหน้าตาเปลี่ยนไปในแต่ละวันอย่างเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็ทำผม ทรงผมสั้น ก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งครับทุกคนเนาะคุณพจน์ดีไซน์เนี่ยอุ้มอิ้มเคยโทรไปสัมภาษณ์แล้วนะครับเขาค่อนข้างที่จะปลื้มใจแล้วก็เป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ออกแบบชุดให้กับซูเปอร์สตาร์น้อยอย่างอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเขาบอกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้รับนะครับการตัดชุดจากแม่หน่อยนะครับ ส่วนดีไซเนอร์นะครับทางด้านแม่หน่อยเนี่ยเป็นคนเลือกเองเลย แล้วก็พี่หมอนอิงนะครับช่วยกันเลือกครับทุกคนว่าชุดไหนเหมาะสมกับอุ๋งอิงนะครับ ชุดไหนไม่เหมาะอะไรแบบนี้ครับทุกคนจะเป็นทางด้านแม่หน่อยแล้วก็ครูหมอนอิงเนาะเป็นสไตลิสต์แล้วก็เลือกชุดให้กับน้องนะครับอ่ะชุดนี้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับชอบไหมครับ ส่วนตัวชอบมาก detail คือสวยงามนะครับ เหมาะกับ อุ๋งอิงมากๆ เป็นชุดสีส้ม ปกติเราไม่ค่อยเห็นอุ๋งอิงใส่ชุดสีส้มเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ปกติจะเป็นโทนสีชมพู สีน้ำเงิน สีแดง นะครับ สีขาว แต่สีนี้อุ้มไม่เคยเห็นเลยเป็นสีโอรสนะทุกคนสวยมากครับ แล้วก็ช่างเนี่ยก็เปิดเผยไปแล้วหลายชุดเขาลงรูปนะครับ หลายชุดอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นชุดของใครบ้าง แต่ว่าชุดเนี้ยแน่นอนเขาเขียนแคปชั่นว่าเป็นชุดของหมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะซูเปอร์สตาร์น้อยนี่นะครับ ซึ่งคุณพจน์ดีไซน์เนี่ยเป็นแบบว่าตัวแม่เนาะของวงการหมอลำเลย ตัดชุดให้กับหลายคนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณแพรวพราวนะครับ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นในวงการหมอลำเนาะเขาก็ได้ตัดชุดให้แบบว่าเกือบจะทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นช่างที่มากฝีมือมากความสามารถนะครับ แล้วด้วยกับอีกอย่างหนึ่งเนาะที่อุ๋งอิ๋งต้องเปลี่ยนชุดบ่อยๆก็คือน้องเนี่ยโตขึ้น นะครับอุ๋งอิ๋งเป็นสาวขึ้นมากแล้วนะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ชุดเดิมๆเนี่ยก็อาจจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ การส่งต่อชุดให้กับคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ควรดราม่าอย่างยิ่งนะครับ เห็นดราม่าแล้วก็ไม่อยากให้เกิดดราม่านะทุกคน เพราะว่าการมอบชุดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆ อย่างดาราเนี่ยเขามอบให้กับรุ่นน้องแล้วรุ่นน้องเอามาใส่แถม รุ่นน้องก็ยังได้เป็นกระแส Talk of the Town อีกด้วยนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าใครที่ได้ชุดอุ๋งอิ๋งไปใส่ก็ถือว่าเป็นตำนานอย่างมีหมอลำท่านหนึ่งที่ตัดชุดเหมือนอุ๋งอิ๋งเดะเลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะได้รับกระแสตอบรับดีมากๆ ทุกคนเนาะซึ่งเป็นชุดเหมือนนะครับ คนก็เอาไปพูดถึงอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็ อ่ะ ชุดแต่ละชุดออกมาก็คือสวยงามนะครับ แล้วเรายิ่งมีพี่แองจี้นะพี่แองจี้เนี่ยเป็นคนน่าจะเป็นคนมีส่วนร่วมที่ในการเลือกชุดให้กับอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น detail ต่างๆ เพราะว่าต้องเลือกให้เข้ากับทรงผม ให้เลือกให้กับลุคของน้องอะไรแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ชุดนี้เนาะชอบมากๆ แล้วก็ช่างเนี่ยเพิ่งเผยเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา แล้วช่างเป็นเพื่อนใน Facebook ของอุ้มอิมด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเห็นความเคลื่อนไหว แล้วก็วันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่าอ่ะ ชุดของอีหลาน้อยของเรามาแล้วสีส้ม โอ้โหทุกคนอยากเห็นเนาะอยากเห็นน้องใส่ ชุดนกยูงชุดนกยูงก็เป็นท่านนี้นะครับที่เป็นคนออกแบบ ซึ่งหลายคนถามว่าชุดนกยูงใครเป็นคนออกแบบสวยจังเลยตอนนั้นคือแบบโอ้โหเป็นชุดที่ถ่ายทำใน MV แม่จินตลาพูนลาภเลยนะครับ ชุดนั้นเลยนะครับ น้องใส่ สร้างผสมน้องหักนะครับ ก็คือเป็นช่างนี้แหละช่างคนเดียวกันนะครับ ที่ได้มีการตัดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็เนาะวันนี้ เอาพอหอมปากหอมคอมาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนได้ชื่นชมกันนะครับ ซึ่งอันนี้คือน่าจะเป็นทุนทรัพย์ส่วนตัวของน้องเลยนะครับ ที่มีการตัดชุดก็เพื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะอันนี้คือแม่หน่อยคือจัดเต็มมากๆในเรื่องชุดนะครับ อย่างที่ทุกคนอย่างที่บอกครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งการแต่งหน้าทำผมหรือว่าในลุคต่างๆนะครับทุกคน บางคนบอกไม่อยากเห็นลุคซ้ำเนาะก็วันนี้แม่หน่อยจัดให้แล้วเห็นว่า 6 ชุด เปิดเผยแล้วว่า 6 ชุดนะครับทุกคนซึ่งเวลาชุดน้องออกมาทีไรเนี่ยก็จะเป็นกระแสนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ คือจะไปขึ้นอยู่บนบิลบอร์ดจะไปขึ้นอะไรแบบนี้นะครับทุกคนอย่างช่างแต่งหน้าเองอย่างพี่โดมพี่ซีเกมเนี่ยเขาแต่งหน้าแล้วภาพของเขาเนี่ยไปอยู่บนสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าในเพจข่าวต่างๆเขาก็มีความภูมิใจนี่ก็เป็นชุดอีกชุดเหมือนกันที่คุณพจน์ดีไซน์เนี่ยได้ออกแบบให้กับน้องพอชุดเนี่ยได้ไปสู่สายตาไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่ก็แล้วแต่ครับทุกคนได้พูดถึงเนาะเขาก็จะเป็นภูมิใจเหมือนกันนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับชุดนี้ให้กี่คะแนนดีคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวท้ายคลิปนี้อิ่มจะเอารูปชุดมาให้ทุกคนชมกันชัดๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ